ต้าวหยองกับต้าวนกนะครับ
ว่าพกใส่กระเป๋าลูกเลยเหรอพอลูกลงมาพวกลูกเสร็จเลยเหรอ
ต้าวนกต้าวหยองเนี่ยครับอันนั้นติงลีครับพี่น้องอันนั้นน้องออยนะครับผม
มื้อนี้อาจสิเลทจักน้อยเด้อพี่น้องเด้อครับอาจสิเลทจักน้อยกับบ่เป็นหยังครับพี่น้องเฮาเลทซ่าแต่ว่าเฮาก็เลทเวลา โทรไปคือเก่าครับบ่ต้องห่วงครับรับรองว่าสมคุ้มค่าราคาเกินราคาพุ่นล่ะพี่น้องการแสดงมื้อนี้ครับ
เพราะอะไรล่ะครับไลฟ์หรือวิดีโอเอ้า
ไหลลูก
<laughs> ไล่ตำกัน
เอาล่ะ
อ่านตั้งนี้ก็เบิ้งไหนได้อครับพี่น้อง
อะไรคือกันครับ
อ้าวเพราะอะไร YouTube บ่
แม่นเพราะอะไร YouTube
อ๋ออันนี้เพราะเอไลฟ์ทาง
ไลฟ์เพจบ่
YouTube แต่ว่าตำไลฟ์ทางแฟนเพจนะครับผม
ครับเพราะอะไร YouTube ครับ ผมพ่อบ่มีเทคนิคในการตัดต่อนะพ่อเลยไลฟ์ YouTube เลย เอาบ่ซั่นพอไลฟ์ผ่านเพจแล้วคนกอบเบิด
เป็นวะ
แม่นกอบไป พอก็เลยอาศัยไลฟ์ผ่าน YouTube แล้วก็ อัพไปเลย
ครับผม
ครับเพราะว่าอันนี้มันบ่มีแนวตัดต่อครับอันนี้เป็น
เรียวๆ
เรียวๆนะครับผม
<laughs> ตามสไตล์ครับพี่น้อง
เรียวๆในการ ในการแต่งหน้าเฮ็ดผม
สวัสดีงูงี้สวัสดีนะครับผมช่างผมแมงครับเพิ่นเฮ็ดผมเป็นนะครับผม ตอนนี้ตำรองเพลงกะให้เพิ่นเฮ็ดให้ครับพี่น้อง
ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาแล้วครับดูทุกไลฟ์ที่พ่อไลฟ์ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคน
หน้าหวานไปทำอะไรมาวะสั่นไม่ได้ทำอะไรเลยครับแม่น้ำหนักลดนะครับผม
ขอบคุณทุกคน ครับตอนนี้กินน้ำยาขนมจีนครับเตะดังแล้วครับกินน้ำยาขนมจีนเตะดังแล้วตอนนี้ ลูกเห็นกรุงแล้วลูกก็บ่เป็นแต่ยู่พอได้กินน้ำยาขนมจีนแล้วพ่อก็บ่เป็นแต่ยู่บาด
ต้าวหยองกับตานกวะท่าน ช่างทำผมในตำนาน
ผมได้เอ็นเห็นเบิร์ดอีหลี
ถ้าเข้ากลุ่มย้อนหลังยังโอนได้อยู่เปล่าคะยังโอนได้นะครับผมตอนนี้ก็ยังโอนได้นะครับผมนะครับแฟนๆ
โอนทั้งพี่น้องพี่น้องโอนเทื่อเดียวแต่ว่าพี่น้องเบิ่งได้3 มื้อครับ
ครับผม
โอนเทื่อเดียวเบิ่งได้3 มื้อบ่เป็น3 มื้อดอกล่ะเบิ่งได้เป็นอาทิตย์พุ่นล่ะครับบ่มีการลบคลิปนะครับ บ่มีการลบคลิปบ่มีการลบไลฟ์พี่น้องเขามาแล้วอยากเบิ่งย้อนหลังยามใดอยากคิดฮอดลูกอยากเบิ่งลูกมาขึ้นเวทียามมีหกยามใดพี่น้องก็สามารถเบิ่งได้ตลอด
ครับเบื้องได้ตลอดชีพครับพี่น้อง
ครับตลอดชีวิต
<laughs> ไม่มีการลบไม่มีการ
ครับผมมีการลบครับจ้างหลายก็ดีซ้อยลงช่อง
ปิดกลุ่มนะฮะ
YouTube ไปได้เบิ่งและตั้งหลายๆทางนะครับผม ครับรับรองว่าคุ้มค่าพี่น้องคุ้มค่าครับ
บัดนี้สิพามาเบิงมาไล่ครับพี่น้อง
พ่อก็ว่าลูกสิบ่เฮ็ดใหญ่ป่านนี้
มาเบิงมาไล่มาเบิงมาไล่
พ่อก็ว่าลูกสิเฮ็ดใหญ่ป่านนี้ก็คิดว่าเสียมาตอนนี้
แขกรับเชิญของเฮานะครับผม นะครับผมโอ้โหนี่ครับ
พอเบิ่งแล้วมันบ่น้อยพี่น้อง
บ้าน ต้าวหยอง FC นะครับผมโอ้
แดนเซอร์ก็ 20 คนพุ่น
ต้าวหยองแฟนต้าวหยอง Official สนอกนะครับผม
แดนเซอร์ก็20 คน
ปาดนะครับผมออนไลน์นะครับผม
จัดเต็มเวทีจัดเต็ม
ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้อง
มีเสียงจัดเต็มเลยพี่น้องมื้อนี้
นี่นะครับผม
ค่ายทอดพี่น้องเบิ่งโดยทีม BT Live นะครับผม
ของต้าวหยองกับของ น้องติงลี่นะครับผมแล้วก็ของพ่อเอ๊ะด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมชัดนะครับคมชัด BT Live ครับ
นะครับผมขอบคุณหลายๆครับแขกรับเชิญของเรามื้อนี้นะครับผม
ผู้ที่
ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากแฟนๆนะครับผม
ฝากซื้อระเบียบวัฒนศิลป์อีกทีมหนึ่งนะครับผม
กับขอบพระคุณแฟนๆหลายๆครับผม
คือ BT Live นะครับผม
วันนี้นะครับผมนี่ครับ อาหารต้อนรับนะครับผมแขกรับเชิญมื้อนี้ ข้าวปุ้นขนมจีนอันนี้มีอันนี้เรียกว่าอะไรครับพี่ตั๊ก
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาปลาคือตัวใหญ่แท้เอามาจากไหนนี่
อันนี้พี่บัวซื้อมา
อ๋อพี่บัวซื้อมา อันนี้ ปูแช่น้ำปลา
ใช่
ปูแช่น้ำปลาอันนี้แซลมอนแช่น้ำปลานะครับผม
เกาหลี
อันนี้ไก่แช่น้ำปลานะครับ ใช่ไหม อ๋อไม่ได้แช่น้ำปลา นี่ครับพี่น้องสำหรับอาหารมื้อนี้พร้อมด้วยกับผลไม้กับขนมจีนนะครับผมกำลังจัดเตรียมอยู่ครับ กำลังจัดเตรียมอยู่นะครับ
บ้านต้าวหยอง Official นะครับ
ไอ้บัวซื้อๆมื้อนั้น